สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในช่วง Have a nice day นะครับ
อืม
เมื่อกี้นี้ ดูสุพิมพ์คมชัดลึก
ค่ะอ๋อข่าวนี้
มีข่าวที่น่ายินดีแล้วก็ดีใจแทนหลาย
<laughs>
ๆ คนเลยครับ เพราะว่าทาง RS นะครับซึ่งเป็นคนที่เจ้าของลิขสิทธิ์จัดฟุตบอลโลก
ตัวสีฟ้าตัวสีฟ้านี่นะคะ ค่ะ
ที่จะถ่ายทอดสดมาให้กับแฟน ๆ ได้ดูกันเนี่ยประกาศนะครับว่าจะไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์จากร้านลาบ
อืม
<laughs> ร้านส้มตำนะครับ ร้านข้าวต้มนี่ไม่เก็บแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ท่านสามารถที่จะ เอาทีวีเนี่ยมาเปิดแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผับคาราโอเกะนี่ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตกจอละประมาณ
ค่ะ
10,000 บาท
ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าทานลาบอยู่นะคะ แล้วก็เชียร์ฟุตบอลไปก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะคะเดี๋ยว
ใช่เป็นเพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วนะครับฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วจำกันได้ดีโอ้โหมีเรื่องราว
อืม
มากมายเลย ว่าโอ้โหจะต้องจ่ายยังไงต้องติดต่อบริษัทยังไงในการที่จะ เปิดฟุตบอลโลกให้แฟนๆได้ชมกันได้นะครับ
ค่ะก็ถือเป็นข่าวดีค่ะอือฮึ
ใช่ครับ มีเรื่องราวของมาติน่า นาฟราติโลวานะครับอย่างที่เราทราบกันว่า
ค่ะ ต้องให้กำลังใจเธออือฮึ
เธอนั้นตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่เต้านมนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดเธอก็มาประกาศแล้วว่าเธอจะไม่ยอมแพ้จะต้องสู้ให้ได้แล้วก็เอาชนะให้ได้นะครับเธอนั้นจะเข้ารับการฉายรังสีเป็นเวลา
ค่ะ
6 สัปดาห์ด้วยกันก็ส่งกำลังใจไปช่วยเธอนะครับเธอนั้นก็เป็นถือว่าเป็นนักเทนนิสหญิงยอดแกร่งนะครับเคยเป็นมือหนึ่งของโลกนานเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นฮีโร่ค่ะค่ะอือฮึ อืม ค่ะ ขอให้กำลังใจด้วยนะคะอือฮึ
ใช่ครับเอาละครับเรามาดูเรื่องราวของฟุตบอลภายในประเทศของเราบ้างนะครับการที่จะดูฟุตบอลให้สนุกเนี่ยการที่เรารู้จักนักเตะไว้เนี่ยมันก็ดี
ค่ะใช่
คนนี้เก่งยังไงคนนั้นเป็นยังไงได้เชียร์ถูกนะครับวันนี้ครับเราจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับดาวซันโวของลีกภูมิภาคดิวิชั่น2โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับณัฐภัทร
จะได้เชียร์ถูกนะคะอือฮึ อืม
สมศรีซึ่งลงสนามไปเนี่ยไม่กี่นัดเท่านั้นเองยิงไปแล้ว7ประตูเป็นดาวซันโวอยู่ขณะนี้ครับเราไปรู้จักณัฐภัทร
ค่ะ
สมศรีกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐภัทร สมศรี ชื่อเล่นโตโร่ เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีครับ สโมสรที่เคยเล่นก็คือดิวิชั่น1จังหวัดขอนแก่น แล้วก็อุดรธานี FC จากนั้นก็ย้ายมาเล่นที่เลยซิตี้ในปีปัจจุบันครับ อาวุธที่สำคัญในการยิงประตูก็คือศีรษะแล้วก็การยิงบอลได้ทั้งสองเท้าคือซ้ายและขวา เคล็ดลับในการ หลบคู่ต่อสู้หรือว่ากองหลังนี่ก็คือ มีความ คล่องแคล่วแล้วก็จะดูคู่ต่อสู้ที่อยู่ข้างหลังเราเสมอครับเล่นบอลให้น้อยจังหวะ แล้วก็สามารถ หาจังหวะเข้าไปยิงประตูจบสกอร์ได้อย่าง ไม่เปลืองโอกาสครับส่วนตัวผมก็สามารถจบสกอร์ได้5นัดก็7ประตูผมยิงได้ทุกนัดทุกนัด ก็หมายถึงว่ากองหลังก็คือว่ามันก็ ไม่มีทีมไหนที่ว่าน่ากลัวครับ ฟุตบอลลีกบ้านเรานี่ทุกวันนี้มีเสน่ห์ก็คือว่ากองเชียร์ครับเริ่มจะมากขึ้นครับชาวต่างจังหวัดให้ความสนใจและเข้ามาดูเป็นส่วนมากครับ ในส่วนปีนี้ผมตั้งเป้าหมายครับจบลีกให้ได้ไม่ต่ำกว่า 20 ประตูครับ เฉลี่ยแล้วก็คือนัดหนึ่งนี่ผมคิดไว้ว่านัดละ1ประตูได้ครับอย่างน้อยๆครับ
เลยซิตี้
ในส่วนความหวังของทีมปีนี้ผมตั้งเป้าไว้คือต้องพาทีมขึ้นไปเล่นในส่วนดิวิชั่น1เลย
ก้าวนำไป
ผมก็คิดว่า มันก็ต้องดูจากสภาพทีมแล้วก็บอร์ดบริหารในหลายสิ่งหลายอย่างและตัวโค้ชด้วยครับ
พรุ่งนี้เลยซิตี้นะครับก็จะเดินทางไปเยือนชัยภูมิยูไนเต็ดนะครับเขาก็ใส่เบอร์
อืม ค่ะ
27 นะครับตอนนี้เลยซิตี้ก็อยู่อันดับที่
อืม
2 รองจาก
ค่ะ
บุรีรัมย์ FC นะครับเอาละครับเรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการที่มีลีกภูมิภาคที่2ตอนนี้ทำการแข่งขันไปทั่วประเทศนะครับซึ่งทำให้เด็กในหลายพื้นที่นั้น
อือ ข่าวเนี้ยน่ารัก
ชอบเล่นฟุตบอลต้องการจะเล่นฟุตบอลครับวันนี้เรามีข่าวดีนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับก็จะมีน้องๆอยู่นะครับจุดหนึ่งนะครับที่ต้องการจะเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าดูฟุตบอลจากพวกพี่ๆเขาเล่นนะครับและนี่มีการเอาไม้เนี่ยมาทำเป็นเสาประตูนะครับลูกฟุตบอลสังเกตไหมมาดูใหม่เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วต้องใช้ไงไหม
ค่ะ เห็น พี่ๆ ค่ะ ใช้อะไรคะ
รวบรวมตังค์กัน
อ๋อไปซื้อ
ไปซื้อลูกฟุตบอลมานะครับนี่ครับ
ค่ะ
เป็นไงครับจากการที่ฟุตบอลของเรานั้น
ชุดก็สวยใช่ไหมล่ะ
<laughs> ชุดไม่มีรองเท้าไม่มีลูกฟุตบอลไม่มีต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
<laughs> ค่ะ
ลงเงินกันเนี่ยได้มานะครับนี่ก็เป็นน้องๆที่หมู่ 11 ตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงนะครับ
ต้องเปิดเสียงเทปด้วยนะคะเพราะเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยจะโหจะแบบว่าเล่นกันไปโอ้โหค่ะ
แหลมภาษาใต้กันฮะครับก็ถือว่านี่แหละครับทำไมเราถึงสนับสนุนฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2เพราะว่าเราต้องการเห็นภาพแบบนี้แหละครับเห็นภาพของน้องๆจากทั่วของประเทศเนี่ยเล่นฟุตบอลกัน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะเนี่ยแหละค่ะที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าได้เด็กๆได้เห็น ฟุตบอลเยอะๆก็คงจะอยากเล่นนะคะ
ครับ ใช่
ตะโกนกันเกี้ยวก้าว
เห็นแล้วนึกถึงตอนสมัยตัวเองเด็กๆเริ่มเล่นฟุตบอลก็สนามแบบนี้แหละครับ
<laughs> ค่ะ อืม
นี่แหละครับก็เอาใช้ทุ่งนาที่ เป็นหน้าแล้งเนี่ยแล้วก็ปักเสาแล้วก็เล่นฟุตบอลกัน
อืม ค่ะเอาละค่ะวันนี้มีเรื่องของนักเตะอีกคนนึงนะคะก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะเขาเป็นคนเกาหลีเหนือนะคะหน้าตาจะหล่อแค่ไหนไปติดตามกันนะคะเขาคนนี้มีชื่อว่าชองเตเชนะคะปัจจุบันนั้นก็เล่นให้กับทีมคาวาซากิฟอนเทเล่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะชองนั้นอายุ
ครับ
26 ปีแล้วค่ะและเขาก็จะเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของเกาหลีเหนือในการทำศึกฟุตบอลโลก 2010 นะคะตัวเขาบอกว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกครั้งนี้เช่นเดียวกับเมื่อครั้งปี 1966 นะคะซึ่งสามารถผ่านเข้าไปได้ถึงรอบ
ครับ
8 ทีมสุดท้ายค่ะแต่พอมาดูชื่อของแต่ละทีมในกลุ่มของเขาค่ะมีทั้งบราซิลนะคะมีทั้งโปรตุเกสนะคะแล้วก็มีไอวอรี่โคสต์ด้วยจองเลยบอกว่า
โอ้โหแน่นอนครับ
ไม่มีอะไรจะเสียค่ะ ถ้าหากว่าเกาหลีเหนือจะแพ้ทุกทีมนะคะ ก็คงจะไม่มีใครตำหนิหรอก เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่ทุกคนเรียกว่ากลุ่มแห่งความตายนะคะ
ใช่
แล้วก็การเข้ามาถึงรอบสุดท้ายได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายแล้วนะคะ และในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าหากว่าเกาหลีเหนือเนี่ยชนะได้สักทีมหนึ่งเนี่ยทั่วโลกต้องคารวะแน่นอนเลยนะคะ
ครับ ใช่
แต่สิ่งที่สำคัญนะคะเขาก็บอกว่าทีมของเขาเนี่ยมีจิตใจที่แข็งแกร่งไม่เคยมีคำว่าแพ้อยู่ในสมอง
อืม
นะคะสำหรับชองเองเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอยากเจอกับไอวอรี่โคสต์มากที่สุดเลยค่ะเพราะว่าพอเล่นจบปุ๊บเนี่ยจะวิ่งเข้าไปแลกเสื้อกับดร็อกบ้าซึ่งเป็นฮีโร่ของเขานั่นเองนะคะก็ต้องคอยติดตามดูผลงานของเขาในฟุตบอลโลกที่ใกล้จะมาถึงแล้ว
ครับ อืม อืมครับ
นะคะ
ครับก็ต้องเอาใจช่วยนะครับถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่มาจากประเทศเอเชียนะครับเขาบอกในอนาคตเนี่ยฟุตบอลไทยลีกเนี่ยอาจจะมีเห็นนักเตะเกาหลีเหนือมาเล่นในไทยลีกก็ได้นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราจะให้ดูลูกยิงของนานี่นะครับซึ่งช่วยทำให้แมนยูชนะ
ค่ะ ค่ะ
3-2 แต่ว่าก็ไม่ผ่าน
แล้ว อย่าลืมรายการเราวันเสาร์นี้นะคะไปดูบรรยากาศของสนามบุรีรัมย์
ใช่
PA นะคะ
ครับผมเอาครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Have a nice day.